สวัสดีครับผมหมอหน่องบ้านหมอดูครับ วันนี้จะมาขอนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลต่างๆที่เราพบเห็นและเคยได้ยินกันมานะฮะ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าศาลคืออะไร ศาลคือสัญลักษณ์แห่งการให้เกียรติ ที่เราเชื่อว่าศรัทธาว่าเราจะเชิญเทวดามาคุ้มครองดูแลบ้านเราครอบครัวของเรา สำหรับคนที่มีความเชื่อ ก็สามารถ ทำศาลเชิญศาลยกศาลเพื่อมาคุ้มครองดูแลได้แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเลยเนี่ย ผมว่าถ้าตั้งศาลไปเนี่ยนอกจากจะสิ้นเปลืองคุณแล้วเนี่ยยังเป็นภาระแก่ตัวคุณอีกเพราะต้องคอยดูแลแต่ถ้าคุณไม่ดูแลศาลสมมุติไม่เชื่อนะฮะแล้วก็ไม่ดูแลศาล ศาลก็ไม่อยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยผีจะมาอยู่แทนซึ่งผมก็ไม่แนะนำ อ่ะ มันมีคนอีกประเภทหนึ่งคือไม่แน่ใจว่าจะเชื่อดีหรือเปล่า ฉะนั้นสาระความรู้วันนี้ผมขออนุญาตให้ความรู้แก่คุณตามประสบการณ์ที่ผมมีแล้วคุณก็เอาไปพิจารณากันว่า คุณจะเชื่อคุณจะศรัทธาไหมนะครับ อย่างที่บอกตอนต้นศาลคือสัญลักษณ์แห่งการให้เกียรติระหว่างมนุษย์กับเทวดา สำหรับคนที่เชื่อว่าเทวดา สามารถคุ้มครองดูแลคุณได้ เทวดาที่อยู่ในศาล ผมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทพารักษ์คือเทวดาผู้รักษา นะครับซึ่งเทวดาผู้รักษาเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะประจำบ้านเราอย่างศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะฮะยังมีประจำตัวประจำบ้านประจำรถประจำเมืองประจำอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เราพูดกันแค่ประจำบ้านของเรานะครับ เทวดาต่างๆมีหน้าที่ศาลมีหน้าที่ดูแลครอบครัวและคนในครอบครัวของเราให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข นะครับอันนี้คือหน้าที่ของท่านประการแรกประการที่2ก็คือคุ้มครองป้องกันภัย ไม่ให้สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นเข้ามาลุกล้ำล่วงเกินในบ้านเรา สิ่งที่มองเห็นเนี่ย เทวดาไม่มีตัวตนจะออกมาช่วยเราเนี่ยคงไม่ใช่แบบในหนัง แต่เขาจะดลใจให้อื่นๆเช่นดลใจให้ข้างบ้านเห็นดลใจให้หมูหมาแมวของเราเห่าอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย นะครับลักษณะการคุ้มครองของเขา ซึ่งถ้าคนเคยมีประสบการณ์ พบเจอเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนี่ยก็จะทราบได้ นะครับ คนที่เจอเท่านั้นที่จะเข้าใจแต่โดยหลักๆคือท่านมีหน้าที่คุ้มครองดูแลบ้านเรา อย่างที่3อันนี้เป็นหน้าที่ที่หลายคนยังไม่ค่อยรู้คือชี้แนะแนวทางป้องกันแก้ไขกรรมของเรา คำว่ากรรมตรงเนี้ย ผมลงรายละเอียดตรงที่ว่าคุณกำลังได้รับโทษทันจากวิบากกรรมที่คุณเคยก่อไว้ในชาติที่แล้ว เทวดาเนี่ยฮะช่วยเราได้บางส่วนไม่สามารถช่วยเราได้ทั้งหมด ยังไงก็แล้วแต่ไม่เกินกรรมของเราแต่เทวดาก็สามารถชี้แนะแนวทางป้องกันเพื่อผ่อนหนักผ่อนเบาให้เราได้รับกรรมนั้นลดลงได้ แล้วศาลพระภูมิศาลเจ้าที่หรือเทพารักษ์ประจำบ้าน ของเราเนี่ยฮะเขาก็มีหน้าที่หนึ่งที่เขาหวังดี ที่จะช่วยเหลือป้องกันและแก้ไขกรรมของเรา ป้องกันให้เราไปพบกรรมลดลงหรือน้อยลงหรือเลื่อนได้ถ้าจำเป็น หลายคนเคยเจอนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดออกจากบ้านไม่ได้หรือมีเหตุให้ไปไม่ได้เนี่ยเหมือนท่านป้องกันอันนี้คือเทวดาประจำรถเทวดาประจำบ้านก็เหมือนกันฮะ หลายคน มีเคราะห์กรรมบางอย่าง อย่างบางคนที่เจอคือไฟไหม้ แต่รู้สึกมีใครมาเรียก นอนๆอยู่มีคนมาเรียกอ้าว น้ำที่ต้มไว้หรือฟืนที่ไม่ได้ดับในห้องครัวเนี่ยกำลังลุกบางคนเจอเหตุการณ์นี่แหละฮะคือเทวดามาช่วยชี้แนะแนวทางป้องกันลดบรรเทากรรม ผมใช้คำรวมๆว่าเหมือนพลายกระซิบที่มาเตือนเรา นะครับแล้ว หน้าที่ของเทพารักษ์หรือพระภูมิเจ้าที่อันสุดท้ายก็คือช่วยเหลือสนับสนุนให้เราและครอบครัวนั้นมั่งมีสีสุข ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนมักเน้นอันนี้อันสุดท้ายเลยฮะ ตั้งศาลแล้วยกศาลแล้วก็อยากให้เรามั่งมีสีสุขแต่จริงๆนะครับ หน้าที่ของศาลเพื่อให้เรามั่งมีสีสุขเนี่ยเป็นหน้าที่ประการสุดท้ายเลยครับ แต่เป็นหน้าที่ที่มนุษย์ทั่วๆไปมักคาดหวังมากที่สุด หมอหน่องบอกว่าเป็นเรื่องสุดท้ายฉะนั้นเรื่องแรกๆมาก่อนครับ อันแรกคือดูแลร่มเย็นเป็นสุขอย่างที่สองคือคุ้มครองป้องกันภัยอย่างที่สามคือพลายกระซิบชี้แนะแนวทางป้องกันกรรมให้บรรเทาลงหรือคลาดเคลื่อนเลื่อนไปคลาดเคลื่อนเลื่อนไปเท่าที่ทำได้ นะครับอันดับสุดท้ายก็คือช่วยเหลือสนับสนุนให้ เราและครอบครัวมั่งมีสีสุขแต่อย่าลืมนะครับ เทวดาใดๆก็แล้วแต่สามารถช่วยเราได้ไม่เกินกรรมเก่าของเรา นะครับเพราะกรรมที่เราทำมาก็ต้องรับเอาละครับวันนี้5นาทีกับหมอหน่องคงต้องขอไปก่อนเดี๋ยวใน5นาทีต่อไปจะมาพูดเรื่องศาลต่อไปในเรื่องอื่นนะครับสวัสดีครับ